ฮีตตัวนี้แท้นั่นถ้วยสิบห้าใบไก่สิบห้าโต
เออ
แต่เขามาหลุดเป็นถ้วยห้าใบไก่ห้าโตจากสิบห้าโตมาตกเป็นอ่าห้าโต
เออ โอ้เพิ่นลดลงมาเนาะ
แม่น
งัวควายนี่เด้ซะ
งัวอาควายนี่คือเก่า ควายนี่กินอยู่แล้วควายฮีตตัวนี้บ่มีหลุด
โอ้
น้อยใหญ่ก็ยา
คะแนนว่าเป็นควายเนาะ
เออเขาเจ้ายังว่าว่าเหยียบแองบ่ลุเหยียบผุบ่แตกก็ได้
โอ้
แต่ว่าขอเพียงให้มันมันมีบ่ได้ก็ยา
มีปลาเนาะ
แม่น
เพิ่นยังถือกันมาทุกคน เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้ เออ กระปิ้นกระปิ้นมาพี่แล้ววะ
นี่เบิ่งนี่ ปลาเขาเฮ็ดหักเขาใส่มดแดงด้วยนี่นี่เขาใส่
เออคันคันส้มมดแดงเนาะ
ส้มมดแดงนี่
อืม
ใช้เงินนอนอันนี้ฮะ
ยังไม่ทันได้แล้วพอทำเงินก็ได้
ตักไม่ได้ก็ตายก่อนยังไง
มีตายง่ายเนาะพอทำยังแข็งแรงอยู่
กินข้าว
สบายดีทุกคนแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกท่านเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เมื่อทุกคนที่เฮามารับชมเบิ่งคลิปวิดีโอของ BangChannel นะทุกคน เมื่อนี้เฮาก็มาอยู่บ้านแล้วก็สิไปส่งเครื่องเงยแม่สิไปขายงานดองเนาะทุกคน นะรถไถก็แล่นนู่นนั่นนู่นนั่นเนี่ย เออ เราอยู่ชนบทบ้านนอกเฮาเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็ได้แม่สิไปขายงานดองอยู่บ้านดอนชาดเนาะไปเบิ่งนำกันทุกคนว่าสิเป็นแนวเลยเนี่ยนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่แหละ เบียร์ลาวนะทุกคนแล้วก็มีหลายอย่าง พี่ร้อยอันนี้มีเพื่อนในแม่เอาไปนี่ มามาเว่าสู้พังแน่นี่ มีเพื่อนแน่
มีขนมเอ็มร้อย
เออขนมเอ็มร้อย
น้ำเป๊ปซี่
เป๊ปซี่สไปร์
เออ แล้วก็เบียร์
เบียร์
หมกหมู
โมโม
เออ
นอนพุ่นเนอะมือแหลงเนาะ
เออน้องกันแล้ว
สเล้ง <laughs> เอาสเล้งไปนะทุกคน นี่เลย
จักชีขาดหรือบอล
เดินเลยค่ะ
ขนมในวิชานี้จักชีขาดหรือบอ
ขายเมดนะ
อืม
เออกับจีได้ขายอยู่ดอกคนคนลายก็ได้ งานดองเนาะ
เออ
งานดองแล้วก็ไปขายทุกคน มาสิได้ขายบ่มาพอดี มา <coughs> บ่อีแม่อะไรว่าสิขายแบรนด์นะทุกคน เนาะในคลิปต่อไปนะ แล้วก็สิไปไทยแล้วแต่ไม่มีเงินก็เลยว่าเออ อันนี้เบิ่ง มาขายแล้วก็ไปนะทุกคน
ขึ้นเลย
อืม เอาทุกคนสิมานี่แหละเนาะจะได้ก็ไปติดตามเบิ่งนำกัน สิขับซาเล้งไปส่งอีแม่แล้วก็มาแล้วก็สิเอาแบไปขายนะทุกคนอยู่พูนนะ แต่แล้วพูดเลยเนาะ นี่ซาเล้งกำลังสิไป เตรียมไว้หมดแล้วนะ แล้วก็สิออกไปได้บัดนี้
มาโมขึ้นเตงที่เล่นหมด
ไปขึ้นขึ้น
ขึ้นไหนวะขนาดตกรถ
เออได้ได้ ไปบัดนี้ไปบัดนี้ทุกคน
นั่งนั่งกินน้ำจะ
ฮะเอาเติมน้ำมันอีกก้อนบาทนี้หมดก็หมดอยู่จักผมดิเอาโอ้เอาเซ่อเซ่อ
ใส่ใส่ พอดีสี่สิบเลยเนาะ
เออสี่สิบพันเซ่อรถซาเล้งสี่สิบพันไปฮอดดอนซาดเนี่ยมันกลับไม่ได้
เต้นเหรอ
เฮ้
ได้อยู่นะมากินมา
อ่ะไปแบบนี้อืมสติ๊กไม่ได้ทา <laughs> มาไปแล้วนะทุกคน ลุยเลยลุยเลยบ้าน
รถสามสิบหลาเที่ยว
รถสามสิบล้อ <laughs> อัพซาเล้งไปส่งเครื่องอยู่บ้านดอนซาดเพื่อที่ไปหาไอ้เนาะอาจับมาเนี่ย
เออ
เอาเออ
อยากไปนาไปคุณบอก
จะปีหน้ามาหาผู้เจ้านี่แหละเออ
มันมันหมุนนะ
ครับบัดนี้ไปฮอดพุ่นยังเบิ้งนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปฮอดบ้านดอนซาดสิท้ายเขาเบิ้งนี่ตอนนี้มันขับรถก่อนยานผาน้องลี่ตกเจ้าของนะทุกคน
<laughs> ตกแถและเบิ่งทางก็จากอีสังเอาแล้วโทรศัพท์อันนี้จักยังปิ้นไปปิ้นมา
ข้าจะขึ้น
เขาจะแล้ว
อ่ามาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
คุณ
อันนี้ลี่ลี่ถือถือถือให้เอาเออทำไม
ให้เบิ่งสัมภาษณ์อาญาดาวมาค่ะเด้อค่ะ
ได้ได้ป่ะ
ไอ้นักสัมภาษณ์ละเด้อมือมือนั้นได้จากจากแฟนได้บ่เด้
อืม
สี่สิบไปได้แค่หนึ่งแค่หนึ่งก็พาดจะนำเนี่ย
นี่
มันออกเลยครึ่ง
ไว้อยู่เพลงนี่ป่ะ
ไปไปเอามันเดียวมัน จ้าปะไก่เจอเจอ คือแฟนเพียก็เด้อ ซื้อบักโมเด้อเฮ้ยผู้บ้าผู้แบ้ไปซื้อบักโมบ้า
เด้อมาเด้อมาหมอเด้อ
หน่วยสิบห้า
มะม่วงแซ่บมะม่วงหวานเด้อ
หน่วยสิบห้า
หอมดี
เบิ้นสิบก็มีสิบห้าก็มี
สิบพันก็มีคอยกินยังบ่หมด
เออ
ไปมื้อนั่น
แม่นแล้ว แม่นแล้วเจ้ากินผู้เดียว
ชื่อมองมองกินดีกว่าชอดได้ชื่อเลขเขามันบ่ถูกเลย
เจ้ากินเท่าละน้อยเองกินไม่หมด
คอยซื้อ ซื้อเลยแหละเมื่อคืนนี้ก็ซื้อสาวพัน
ซื้อก็เขาบ่ให้เงินโอ้ยอามาซะนะ
ไฟไม่ยังไม่ทันให้
โอ้ยประธานให้แม่ก็จบก่อนเฮ้ยช้อนว่าเอาลิชาถู มันอยากให้ได้กินแหละนะช้อน
ตัวนี้สิบห้า
มันอยากให้ได้กิน
นะบ่าวเพิ่นว่าหน่วยสิบพันกินจนมีหมดบ่
อืมคันสิบห้าน่ะก็กินจนมีหมดนี่นะเขากินบ่หมดมังโม
กินเท่าละน้อยอันไหน
กินผู้เดียว
มันบ่หมดแล้วเปลือกมันไม่ใช่หมดเนาะ
<laughs>
ในมันอีกบ่หมดนี่
เพิ่นมันวะ อันนี้เพิ่นมาดองได้นี่ฮะ
ในมันก็เบิดได้ไว้กว่า
<laughs>
ในมันก็บ่หมด
เพิ่นมาเฮินดองกันทุกคน
นี่ตัวนี้สิบสามพันเจ้าก็รุ่นให้สิบสองก็ได้
อ้าวกำไรมันแล้วต่อสิบสามหั่นนะ
แต่ว่าสิบสามลดให้สิบห้าก็ได้
อืมเฮ้อซื้อเด้อบ่บ่ได้ยิน
เพิ่นได้เทินดองอันเนี้ย
ว่าบ่ย่าแต่บ่ขายว่านี่ขายส้มขายหมดนี่ ข้อยจะได้ห้าชิปลูกเอ้ยลูกจะให้หกชิปเจ็ดชิปข้อยก็จะได้จะห้าชิป
<laughs>
แล้วว่าบ่
เอาเวลาหน่วยหนึ่งไป หน่วยสิบห้าพันหาจอนใช้สิบห้าพัน
คนก็หลายเลยนี่งานดองนี่ตอนตอนแรงเพิ่นได้คนมามาหลายเนาะตอนนี้ยังมีหลายไปแล้วตอนนี้
เออ
บุหลายแล้วมันแรง
นี่
แม่น
แรง
เออทรงแรงคนมาหลาย
แรงจังไรสด
ตัวนี้
เอาแม่นตัวนี้ก็แม่น
คุณ
ตัวนี้ก็ได้
กิน
นะ
อ้าวนี่ตัวนี้สิบห้านี่เด้อเพิ่นมอบให้แล้วสิบห้ามานมาน
ไม่มานไม่มานเลยเด้
บ้ามังม่วงตัวแช่นี่จะแบบเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
มานมา จะมักตัวใด
โอ้ยแซ่บ
มักตัวนี้บ่
บ่มักตัวได้กับมัก
ตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้ใหญ่อยู่ค่ะมันสีแลบๆนี่
มาเรียกเจี๊ยบเจี๊ยบจะว่าปัญญาตัวนี้
จ้าโลดเนี่ย
บ่
อามา
พาไปรอบเบิ่งเนี่ย เพื่อนน้าบ่าวพาไปเลาะเบิ่ง กระเทินมาได้มาแล้วทุกคน ได้มาแล้วละกัน
อามาแม่ผักขาวหาถุงยางเพิ่น
เพิ่นน้าบ่าวเพิ่นพาเลาะเบิ่งก่อน นี่อันนี้เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
สบายดี
สบายดีสบายดี
ปลาแก
<laughs> อันนี้แม่นเพิ่นบ่อนเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อทางนี้นะนี่
นี่เด้อนี่
โอ้ข้างหลัง
แซ่ผู้สาวนี่
อันนี้แม่นเพิ่นผู้เสิร์ฟ
ซอยเวียกเพิ่น
เออมาซอยเว่ นี่
มาเด้อมากินมากิน
กินดอง <laughs> เอานี่แหละประมาณนี้ทุกคน เพิ่นกำลังเฮ็ดเวะเฮ็ดนั่นอยู่อยู่ทางเทิงพูนนะ
เออการเฮ็ดดองแบบนี้แหละภาษาลาวลาว
เอาเว้าเว้าให้ฟังแน่
เขากินแต่เต้นงัวเขาจีนมันเขาไม่ได้กิน
เว้าเว้าเป็นภาษาบลูให้ฟังแน่
ฮะ
การแต่งดองเป็นภาษาบลูให้ฟังแน่
เออ แต่งดองจาตะแกง
เออ
อาตา เกี่ยวบอยมาก็ไปเลยเป็นงัวครบ
เออ
บัดบ่ายธรรมศาสตร์ มันก็คืออยู่ในเมืองผักตอกผักกาด
เนาะอันนี้
อันนี้ บาละเงงตอล
ผักเตี้ยวก็มี
เออผักเต้วฮะแล้วบาละเงงฮะเออ
ฟิว <laughs> เอาขอเจอหลายๆ
เออเออครับใจครับใจ
อ่าโธ่ขากหลายขากหลายทุกคน แล้วก็เหินเจ้าบ่าวก็อยู่ทางพุ่นเลยอันนี้แม่นเหินเจ้าสาวบ่นี้เนาะ อันนี้มันเป็นเหิน
ประมาณเวลา
อันอันนี้เหินเจ้าสาวบ่นะบ่าว
เช้าอันนี้
เอออันนี้เหินเจ้าสาวพุ่นเหินเจ้าบ่าวทุกคน นี่ข้างในเด้อนี่แต่ไม่ขึ้นดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดที่เฮ็ดของเพิ่นอยู่ ไปตอนนั้นเขาก็สิได้กลับมือแล้วตอนนี้ก็ได้ป้าทุ รู้สึกอ่อฮ้อนแฮนแหงได้ตอนนี้ นี่เครื่องกำลังเสียวออกขาย มี เอ็มร้อยเนาะเอ็มร้อยมะโม ขนม ที่แม่กำลังขายมะโมปาดมะโมอยู่ตอนนี้ นี่เนาะ
เคยรายได้แบบแดง คงอย่าง ยังอยู่ลุ่ม
เรียกผู้ว่าน้องอันผู้ว่าน้องดำดิ่ง อืม เขายังไม่ทันมาขาย เอาสิประมาณนี้เลยเด้อทุกคนเด้ออีน้อยกำลังเอาเครื่องอ้ออยู่อันนี้มีแต่กระเป๋าขนมหมดได้นี่ในตะเวนแม่นเพิ่นก็มีขายหมดเลย เมื่อแรงเพิ่นก็สิขายอยู่ห่มไม้นี่แหละ อืม มันบ่ นี่ เอาประมาณนี้เลย ขายเครื่องอยู่ ชนบทเนาะ นี่ กลับไปต่อกันเนาะทุกคนตอนนี้มันสิเมอแล้วนะบ่าวเพิ่นก็เมอแล้วแหละ เอาว่าสิเมอแล้วแหละทุกคน <laughs> ว่าสิเมอแล้วผัดนะบ่าวเพิ่นว่าเพิ่นยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ทางพี่อยู่ว่ะ หาเบิ่งก่อน <laughs>
เดี๋ยวนี้
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นละเด้อันนี้เนาะ <laughs> เอาบินหน่อยพี่แน่ <laughs> เพิ่นถ่ายเอาแน่ เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้ เออ กระปิ้นกระปิ้นมาพี่แล้ววะ <laughs> เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะเนี่ยเพิ่นเนี่ยเลิกก่อนแล้วบ่ลาบปลาบ่แม่นเพิ่น
เป็นเป็นเห็ดก้อยปลานี่
เออก้อยปลา
นี่ผู้บ่าวนี่เพิ่นเฮ็ดผู้สาวนี่เฮ็ดก้อยปลา
เออเอา สิเอิ้นผู้บ่าวหรือผู้สาวบัดนี้
ผู้สาวใหญ่นี่
เออผู้สาวใหญ่
เออเพิ่นเฮ็ดก้อยปลานี่เพิ่นสิจำปลา
อืม
ปลาดิบสดๆเอ้พอนี่บ้านอันนี้กินปลาดิบสดๆเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ นี่
เออ
มากินกินแม่ร้อยผมบ่กล้ากิน
<laughs>
ผมบ่กล้ากินนะมันดิบอืมนี่เบิ่งนี่ ปลาเขาเฮ็ดหักเขาใส่มดแดงเด้อนี่นี่เขาใส่นี่มด
เออคันคันส้มมดแดงเนาะ
เขาคั้นส้มมดแดงนี่
อืม
นี่เบิ่งนี่ผู้สาวก็เฮ็ดกับปู้นี่ นี่นี่
<laughs>
เมื่อคืนนี่ซื้อเลขป้าแล้วบ่ถูกเลยเขากินมันนี่
เรียกกันเรียกก็ไผ่
นี่ นี่มีครัวใหญ่เพิ่นมาเฮ็ดซอยนี่
บอก อืมเฮ้ยครัวใหญ่นี่
อืมให้เพิ่นเฮ็ด อะไรสิแซ่บแล้วเพิ่นกิน
เขียงเลยอ่ะ
เออตอนสวยๆมาเพิ่นการแบบเฮ็ดห้องอยู่ห้องกินเธอแค่คนมาแบบนี้เนาะ
อืม
อืม
แขกคนมาซอยดองแล้วก็ เฮ็ดให้เพิ่นกินนี่
เออ
อืม
โอ้ใช้เงินนอนอันนี้ฮะ
ยังไม่ทันได้แล้วพอทำเงินก็ได้
ตักไม่ได้ก็ตายก่อนจังไง
ไม่ตายง่ายดอกพอเท่ายังแข็งแรงอยู่
เป็นข่าวเห็นไหมครับ
<laughs> นี่กำลังกินข้าวกินน้ำเอา กินข้าวกินน้ำนะเพื่อนก่อนเอาจะคำจักเลยทุกคน นี่
นำกันนำกัน
โอ้ ทำเขาพ่อลุงพ่อเฒ่าเพื่อนนี่แหละมาทุกคน เพิ่นก็มา มางานดองนี่แหละเนาะแล้วก็ เพิ่นเฮ็ดพิธีเพิ่นเลิกเพิ่นแล้วแล้วก็กินข้าวกินน้ำนะทุกคน นี่เสียวันนี้เลย เอา
มามามา มานำกันนำกันลูกหลานเขาเนาะ
นี่ กินข้าวกินน้ำนำกัน
ขอวิธีเขากินน้ำ
อ่า เอา
เจ้าบ่าวฮะกะมาโอ้ย
อืม
เอ็ด
เจ้าไปปะกาอยู่
เอา เพิ่นมีลาบซีนผู้นั้นนี่ฮะ <laughs> เนาะซีนซีนโง่ผู้นั้นเนาะ
อืม
อ่าทุกคน ว่าหาก็กินข้าวแล้วเราก็มาเลยเฮาก็ได้ มาส่งเครื่องเฮ้ยแม่นี่แหละ แม่ขายเครื่อง
แล้วจะกลับบ่
แม่นกับมื้อแรงผู้ใดจังสิมาเมื่อว่าสิมาถ่ายคลิปนะ ก็เลยตอนแรงสิได้มาเมื่อนะทุกคน พอเท่าได้มานะไหม กินข้าวนี่ กินไม่ได้ เออ
เอามาเอาซะ
มามามา
เอากินแล้วนะ กินเลยกินเลย
มาแม่ปลาขายกิน
ขึ้นแซ่บขึ้นแซ่บ ใช่จำฮะ
เอา หม้ออยู่เรือนไปเบิ่งไปเอา
ซอยนะซอยอันป่านี่
ไปเห็นข้าวลงมา เอาชิ้นหม้อดิ
ตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ได้
มีมา เอาลงมาพี่ ไปเพื่อกระลอกจับ
เลย
แล้วอันแบบเขาเขามาขอบ่นี่หรือว่าแนวเลย
อันนี้เขาแต่งเรียบร้อยแล้วเขามาขอตั้งแต่เมื่อก่อน
เออมาขอแต่มื้อก่อนพุ่น
อันนี้มีมีแต่เขาแต่ง เกี่ยวแก่กับฮีตเฮานี่นะฮีตอ่างมผี
เออ ขอเรื่องแบบฮีตเนาะ
มัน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 ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
เออเออ
ถ้าเราตายไปแล้วเราสามารถเฮ็ดบุญได้คือศาสนาพุทธเนาะ
เออ
มันมันครึ่งกลางแล้วเขาลบลุดพรก็คือละปืบ
เออ
เขามาเฮ็ดบุญมัน
อืม
แต่ประเพณีอันแต่งตัวนี้นะยังถืออยู่
อืมอืมเป็นเป็นผีเหินผีอันนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
ของพ่อแม่แต่เก่าเขายังบ่ปะตัวนี้
อืมอืม ก็ถือสืบทอดกันมานะทุกคนก่อนที่จะมีการแต่งดองก็ต้องมีการครอบฮีตครอบเพนเลิศนี่แหละเนาะ
แม่นแม่น แม่น แม่นแม่น
อ่าครอบฮีตถือฮีตเพนเลิศเพิ่นนั่นแหละ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิเว้าอยู่ทางข้างในพุ่น
จักหน่อย เอ้า ตอนนั้นตอนแรกนี่เบิ่ง ตอนแรกก็เจ้าสิไอเอาควายไปผูก ผูกแล้วก็เจ้าสิจำนะควายนะ
ควายตัวนั่นนะบ่
นี่
ประมาณจักโมงนี่
ห้าโมง
ห้าโมงเออ
ห้าโมงเริ่มแล้ว เดี๋ยวพระเจ้า ฮักปกติคือทางนะเดี๋ยวนี้ก็เจ้าแบ่งแต่เก่าอยู่นำกัน เดี๋ยวนี้ก็เจ้าแบ่งทางนะก็เจ้าสิไปใส่มันมีเฮือนหลังน้อยๆผู้ทางพุ่นวางกลางบ้าน
เออ
แต่หมู่เฮานี่ออกจากหมู่เลยกันไปผูกอยู่ในต้นไม้ตัวใดก็ได้นะ
เออ
แล้วก็จำเลย
อืม
ตอนเช้ามากก็จำอีกทีหนึ่งแล้วก็ขา ขาประมาณ
จำจำนี่จำไปเลยจำเข้าจำมันนี่นี่บ่
จำพีอ่า พี่บ้านพี่เขาพี่ขอพี่เมตัวจำนี่แล้ว
โอ
มือ้นี่นะ เอาเฮ็ดหีดหน่อยเนาะเฮากินดองหน่อย บ่เกี่ยวแก่กับหัวกะ
อืม
อ่าเกี่ยวแก่กับหมู แต่มื้ออื่นนี่ได้กินงัวกินควายมื้ออื่นเนี่ย
อืมอืมอืม
สิจำผู้หญิงลงจากเฮือนนี่แล้วเลยพี่บ่ได้คุมไปคุมฝั่งซ้ายคุม
โอ
หมอฝั่ง้ซ้ายจำขึ้นหมอผู้นี้จำลง
เออโอ้เว้าแล้วก็จำจำขึ้นจำลงเนาะ
แม่น
จำออกแต่เหินนี่ไปขึ้นอยู่เหินนั่น
แม่น แม่น
เออ แบบฮีตคองทางพี่เนี่ยดิทางบ้านเฮานี่มีเพนเลิศเนี่ยก่อนสิกินดอกแม่นเพนเลิศนี่
ก็สิกินดอกนี่ดอก
เออ
เอ้ามันก็มีหมู
หมู
มีหมูตัวหนึ่ง
เออ
มีไก่หา ฮีดตัวนี้แท้นั่นถ้วยสิบห้าใบไก่สิบห้าโต
เออถูก
แต่เขามาหลุดเป็นถ้วยห้าใบไก่ห้าโตจากสิบห้าโตมาตกเป็นอ่าห้าโต
เออ โอ้เพิ่นลุดลงมาเนาะ
แม่น
งูควายนี่เด้สะ
งัวอาควายนี่คือเก่าควายนี่กินอยู่แล้วควายฮีดตัวนี้บ่มีหลุด
โอ้
น้อยใหญ่ก็ยา
คะแนนว่าเป็นควายเนาะ
เออเขาเจ้ายังว่าว่าเหยียบแอ่งบ่ลุเหยียบผุบ่แตกก็ได้
โอ
แต่ว่าข้อเปียงให้มันมันมีบ่ได้น้อยก็ยา
มีปลาเนาะ
แม่น
เพิ่นยังถือกันมาทุกคน
ฮีตแต่เก่า
อืม คันแบบ
ซองของสิบสี่
คันแบบเฮาป้าเฮาล่าไปนี่ก็มีแบบเกิดเพลอเห็นนี่บ่ หรือแบบเลย
มันก็ มันมีแต่บางเทื่อมันเกิดอยู่คือเจ็บเป็นในรุ่นแล้วเราไปเบิ่ง
อืม
เพราะว่ามันเกี่ยวแก่กับไอ้ หยังเขาเจ้าเอิ้นว่าไสยศาสตร์
อืม
ไสยศาสตร์ คันว่าวิทยาศาสตร์ว่าเออ มันเป็นไปได้แท้บ่มันพิสูจน์บ่ได้มันก็เลยว่าโอ้บ่มีดอกที่แท้มันก็มีคือกันกับ
แบบคือเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดบาปมันแหละเนาะ
แม่นคือกันกับผีมักหลอกเขานั่นแหละเรามาเบิ่งว่าผีหลอกโอ้ยผีมันคือหลอกบางเทื่อก็เห็นฮอดเป็นโตพู้น
<laughs> เออ
ปัดพวกนักวิทยาศาสตร์เขาเจ้าเว้าว่ามันเป็นภาพหลอนตาที่แท้มันบ่แม่นมันมีจริงเดะ
อืม ถ้าเฮาไปทางไสยศาสตร์ก็แบบนึงเนาะไปทางวิทยาศาสตร์ก็แบบนึง
แม่น อ้าว คือกันกับคนเราตายแล้วเกิดจั่งใดนี่
เออ
เอามาเบิ่งเนาะมันก็มีจริงได้เกิด
แม่นแหละ
อืม
เอออันอันนี้นี่เด้ซะเพิ่นเอามาให้เพิ่นนี่
อันนี้บ่
แม่น
สมมา
โอ
สม้มาก็คือกันทางลาวลุ่มคือกันเนาะ
เออ
มันมีการสมมาแม่นบ่
เออ
สมมาปู่สมมาย่า
โอ
ก็
้
ไปได้เฮ้สมมาปู่ย่าแล้วก็เอื้อยน้องทางฝ่ายสายเขาก็ได้สมมา
โอ้
แล้วก็มันมันสิมีหมอสื่อหมอใส่พร้อมเด้ นี่ตัวนี้เป็นหมอสื่อนี่
หมอซื่อ
แม่นอันนี้น่าสิเป็นปู่นะเฮ้ย มันมีหมอสื่อหมอใส่ดิอันนี้น่าสิเป็นหมอสื่อเนาะ
โอ้ อืม
หมอใส่มันสิมีแต่นี่นี่นี่อันนี้หมอใส่อันนี้หมอซื่อนี่ แม่นแหละหมอซื่ออันนี้หมอซื่อ
แต่ว่ามีศาสตร์มีมอนมีสิ้นมีแพรเนาะ
ตัวนี้ปู่ย่า แม่น แม่นตัวนี้หมอใส่ เออ แม่นละหมอสื่อหมอหมอไส้ตัวนี้หมอหมอผู้ห้องว่าง่ายๆผู้ที่หนึ่งก็คือหมอซื่อเนาะผู้ที่สองคือหมอไส้
เออ
ปกติก็คือแต่สมัยเก่านะมันสิหลายกว่านี้แต่ตอนนี้เขาเริ่มลด
โอ้ เพิ่นลดลงมาเนาะ
แต่เก่าโอ้ยเป็นคันรถคุณ
ปาโถคนหนึงอันใด
ควายก็โต
บ่
<laughs> ควายก็โตบักไง
อืม เพิ่นลดลงมาเพิ่นนี่ลงมาทุกคนโอ้ฮีตของนี่ถ้าเฮาเฮาลึกๆนี่ก็น่าสนใจนะทุกคน แต่นี่เฮาพัดมีทันได้มา
เบิ่งทางพี่คำนี้ในลาย
แม่นเฮาพัดมีมาแต่ทำอิฐนะทุกคนก็เลยว่าขึ้นมาแล้วพ่อแล้วก็ถ่ายให้เบิ่ง
เงินค่าดองบ่มีหมดซื้อบ่หมด
บ่ซื้อพอหมด
บ่ได้หยังจัก
เอาบัตรบัตรเงินค่าดองเพิ่นนี่เด้อันนี้นี่จักล้านนี่ฮะ
อันนี้บ่
เออค่าดองเจ้าสาวนี่
ว่าอันนี้สาวล้านหมดอัน
สาวล้าน
สาวล้านบ่เรือ
สาวล้านไปเลย
ทองหมด
สาวละ
อ้าว
เออ
นี่สาวล้าน
สาวละ
อันนี้ฮะเพิ่นเพิ่นสิค้นไปเหินเจ้าบ่าวเออคนไปเหินเจ้าบ่าวทุกคน มีศาสตร์มีมอน เอาคนช่วยเพิ่นลิ นี่นี่เลยเอา
อืมมีขี้งัวเนี่ยเลย
อันนี้เอาเสื้อบนนะเดี๋ยวเสื้อบนศาสตร์นะ
ตัวใหญ่เลยนี่
อืม ผู้ ผู้ใหญ่อั่นพ่อปู่แม่ย่าก็สมมาคือกันแม่นบ่
แม่
เออ
แต่ทางเราหลุมเขาแหละ
อืม
คือกัน
แต่ว่าอันนี้ฮะน่าจะเป็น
เราลุงไม่มีสมมากันเลยเนาะ
คลิปทำอิฐเลยทุกคนที่ว่าได้เข้ามาแบบงานดองแบบนี้ฮะ มันไม่เคยแบบเข้ามาถ่ายบรรยากาศแบบนี้เลยนะ
ไปก็ต้องไป
ไปกับเท่าแก่เขาลงมาก็แล้วว่า
บอกว่าสิเบื่อก่อน
ไปขอกินกล้วยของเขาเอามากล้วยนะกินน้ำแน่แหละ
วิถีชนบทเพิ่นนะเอาถ้าติดตามตอนต่อไปแล้วทุกคนว่ามื้อแลงนี้เราสิได้มาถ่ายภาพบรรยากาศทางพี่วอนะ ก็ถ้าติดตามเบิ่งนำกันเด้อในคลิปวิดีโอต่อไป คลิปนี้ก็สิประมาณซ้ำนี้แล้วเนาะก็ คลิปต่อไปก็คือเราจะพามาเบิ่งแบบ เพิ่น ต้มสัตว์เป็นพลต่างๆนะทุกคนถ้าว่าเป็นไปได้เราสิมาเนาะแต่ว่าไม่เห็นก็ถือว่าไม่ได้มานะทุกคนคลิปนี้ก็พบเจอที่รับชมแล้วก็มีคำโฆษณานะ แค่นี้ก็สิได้กำมือก่อนแล้วนะคลิปหน้าพบกันเมื่อทุกคน สวัสดี
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ